ครับผมสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เปรี้ยวนะครับคลิปเปรี้ยว
กุดแห่รถไถซิ่งนะครับผม ว่าครับมายกร่องโอ้ถ่ามือกล้องนานมากครับ ดินซุ่มๆเขาเจ้าให้มายกเซว่ามัน เหล็กแปดครับ เดี๋ยวได้ผู้ขับรถแล้วครับเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งครับ เอาขึ้นไปเอา
เจ๊ไหนแล้ว
เจนึงอะละไปเลย มันยังมามีคลิปยังอึดผู้ไทย
เอาก็เป็นเจ๊ไหน
เจนึงไว้แล้วนั่นรถนั่นโอ้ย
มือไปเลย
อยู่ไปรถ โอ้ยเอา
ไม่เคยขับมานี่
เอ้ย โอ้บ่ต้องเหยียบคาดดอกยู่อันเกียร์ทอกนะ
เนี่ย โยไปเลยวะ
ยามเบรกจังเหยียบคาด ก็ยกขึ้นจักหน่อยนี่แม่นล่ะเนาะ เอามือใหม่นะครับนี่เราขับตะฟอร์ด <laughs> โอ้ย ห้องก็สูงดีอยู่ครับยกให้เขาเจ้าสูงๆครับเงินสดต้องยกสูงจักหน่อยครับ เทคนิคยกล่อง อยู่บ้านเขาเจ้าบ่ค่อยอยากกันคันเขาเจ้าเอิ้นไปปาดเอาเขาเจ้าบ่ค่อยอยากไปยกปานใดนะครับแต่บ้านไร่ละ350เรียกว่ามันถูกมานานแล้วนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดให้กันซื่อๆครับ หมู่พวกกันครับผม ก็ถือว่าได้การอยู่ดอกครับ ซุ้มมันนั่น ขนาดดินมันแห้งๆจักหน่อยก็สิยกตรงดีอยู่ครับผมเบิ่งล่ะ เราบ่เคยขับอันรถอันนี้นะครับบ่เคยขับคูโบต้าเราขับแต่ฟอร์ดนะครับ อันยาวๆแหม โอ้ย เราเคยขับแต่รถฟอร์ดนะครับเราบ่เคยขับคูโบต้า เราก็เลยบ่ค่อยคล่องปานใด มือกล้องประจำรถคันนี้นอนบ่ทันตื่นอยู่ครับ พ่อเรามาหว่านปุ๋ยอ้อยก็เลย เอิ้นเราพอดีครับ ให้เราอยู่ข้างกันเลยครับนี่ครับ เป็นจังไดเนาะตั้งลำตรงง่ายบ่เนาะ โอ้บ่เคยขับคูโบต้าครับเราขับแต่ฟอร์ดครับ นิวฮอลแลนด์ เห็นผู้ใดเอิ้นจอดใส่อย่างเดียวแล้วต้องไถมันดอกบ่ไถก็ต้องถ่ายครับ โอ้ร่องสูงดีอยู่ดอก มื้อเช้านี่หยิบขากล้องแล้ว หยิบไปหยิบมาคิดว่าหาผู้ถ่ายบ่ได้ก็เลย เอาไว้เว้ย ทางใดเขาเจ้ายกร่องเขตอื่นยกร่องไร่ละบาทคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับผม ทางนี้ยัง350อยู่ครับ ผานปาดเด้อล่ะครับ แต่ผานโอบนี่ เขาเจ้าบ่ค่อยเอิ้นแล้วเด้ครับคุมื้อนี้ผานโอบ หมู่ผานโอบผานนี่ อยู่นี่3ไร่ครับมื้อนี้ รับจ็อบนิดๆหน่อยๆหมู่พวกกันครับ นี่ครับบรรยากาศครับ ข้างๆ นี่ครับผู้ยก โอ้ถือว่าได้การนี่แหละครับ โอ้แน่นอนอยู่ไว้เอาก็ได้ ร่องก็สิอยู่ว่าง80-90เซนนี่นะครับร่อง อ้วนท้วมสมบูรณ์ดีครับทางบ้านเขาเจ้าเน้นคลองใหญ่อยู่เด้อครับ ใหญ่สูงครับ บ่ค่อยต่ำปานใดเด้อครับ ถือว่าได้การอยู่ครับ เบิ่งร่องครับ ลำพังให้กับของนี่บ่ค่อยได้ปลูกอ้อยปลูกมันหรอกครับมีแต่ปลูกอ้อยครับมันนิดหน่อยครับ ที่เหลือก็มีแต่อ้อยครับ10กว่าไร่มัน10กว่าไร่อ้อยก็สิว่าง60-70ไร่นี่แหละครับ บ่ถนัดปลูกมันปานใดนะครับ สอใจเย็นขนาดเด้อครับ ลาวเลียเอาเด้อครับ ลาวใจเย็นนิ่งขนาดเด้อครับ ลาวบ่ฟ้าวเด้อครับ ลาวขับฟอร์ดก็คือกันเด้อครับ นิ่งกิ๊บเลย ตรงดีเว้ย เอาก็ได้ ร่องถือว่าตรงดีอยู่ ผ่านอยู่ดอกเอาเจ้า โอ้โห มดแดงกัดคนแล้วบัด เจ้าของไฮ่ว่าสิแก่ดูกมันมาตั้งแต่เช้า บ่ทันเห็นส้นอยู่ครับ ถ้าเห็นวี่แววมาอยู่เด้อเดี๋ยวนี้ โอ้ แน่นอนของเพิ่นอยู่ นิ่งเป็นนิ่ง โอ้ เบาขนาดเลยครับ ว่านอนหลับแล้วบ่นี่ แจ๋ว แจ๋ว ท้องสวยอยู่เอา โอ้ ลาวก็ปาดงามของลาวอยู่ครับ ฝีมือลาวก็ได้ เหลือประมาณจักสามคลองนี่แหละครับ สามร่องสี่ร่องนี่แหละครับ ก็เบิดคลองสั้นนะครับ ที่เหลืออยู่โซนพุ้นก็สิว่างหกร่องนี่ครับ ถอยปาดเอาคือกันครับ แล่นวนบ่ไหวครับ ไฮ่มันเป็นจั่งใดบุ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเห็นไหมครับ มันต้องแบ่งงาน แบ่งเป็นสองงาน แต่ว่าผมเลยเฮ็ดงานเดียวไปเลย มันว่าถอยเอามันเร็วกว่านะครับ เอ้ย หวานขนาดเลย หวานเจี๊ยบ น่ะ น่ะ เออ หวานฉ่ำ หวานฉ่ำ หวานฉ่ำเลย เออ เดี๋ยวสิ ถ่ายอั่น คลองไถให้เบิ่งครับ ยามไถ ผานมันกินอยู่ประมาณส่ำใดครับ สองใบนี่ละตั้งไว้ เพราะว่าลูกหน้าแหงนแท้แล้วครับ คนนี้ครับ นี่ครับ กินเทื่อละใบสองใบ เอ้ย สามใบครับ ใบสี่ถืกหน่อยๆ ครับ ตั้งแหงนแท้แล้วเลย คันตั้งบ่แหงน คัดท้ายบ่จิกเด้อครับ เก็บบรรยากาศ เก็บบรรยากาศ ครับ น่าสิจ่อสิแล้วแล้วล่ะบาดนี้ ใกล้สิแล้วของเพิ่นแล้ว เออ คัดท้ายมันต้องฉีกมาซ้ายอีกจักหน่อยบ่ครับ เดี๋ยวสิตั้งใหม่อยู่ครับ มันจะคัดขวาโพด ลูกปืนสิแตกเด้อนี่ ต้องแยกซ้ายอีกจักหน่อย คิดว่าถ้าแยกซ้ายอีกจักหน่อยสิพอดีครับ คัดท้าย โอ้ ตรงคักตรงแน่วะ คือปาดตรงคักตรง เอ้ย โพดแล้ว อ้าว ฝีมือลาวดีอยู่ครับ ถือว่าสุดยอดอยู่ครับ เออ แน่นอนของลาวอยู่ อีกจักคองนะ เขาอีกจักคองนะ ให้เขาเจ้าอีกจักคองนะ ฮะ เอาก็มันเหลือจักคองทั้งกะว่าได้สองคองบ่ เออ ปาดให้เขานำแน่ เออ ก็หวานคักหวานแน่เนาะ อ้าว สายหวาน อ้าว สายหวาน <laughs> ยามมื้อแลงเลยกินเบียร์นี่โพดเลยครับ ทีมงานนี่ อ้าว มีรถไถฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ TS ครับ TS 90 คันหนึ่งครับ <laughs> หลงหน้าหลงหลัง เอ้ย เก็บข้างนี้ให้เขาเจ้านะครับ เอาแล้วว่าได้สองคลองเลย แต่มันผู้มักง่ายแน่ก็สิเอาคลองเดียวนั่นแหละครับ ลูบไปโลด โอ้ แน่นอนของเราอยู่ครับ รวย รวยไปจั่งซี้ล่ะเรา สายรวย <laughs> โอ้ย อ้าวเอ้ย สงสัยลาวสิแล่นวน วนไปพุ้นแล้ว ลาวสิแล่นกลับมาปาดใหม่เด้อครับ เบิ่งทรง มันจั่งสิงามครับ คิดว่าเด้นี่ ตามที่จริงแล้วก็แล่นวนแหละ คันมักง่ายแหน่ก็ถอยเหยียบมาเลยครับ แล่นวนไปปาดเอาโซนพุ้นร่องหนึ่งว่าครับ บาดนี้จั่งสิกลับมาปาดเอานี่ร่องหนึ่ง แล้วสิกลับไปพุ้นเลยบาดนี้ครับ จั่งสิพอดีครับ ผมคิดว่าเด้ <laughs> โอ้ คลิปนี้เริ่มยาวแล้วครับ เดี๋ยวเอา มื้อนี้คือสิพอส่ำนี้ก่อนนะครับ บ่ค่อยมีงานหรอกครับ ฝนลงสองมื้อแล้วครับ อันนี้เป็นหมู่พวกกัน เขาเจ้าคุมมาบังคับมา ยกให้ซื่อครับ ก็เลยมาครับ 3 ไร่ เดี๋ยวมีงานอิหยังต่อพุ้นล่ะครับ จั่งสิจัดการถ่ายลงให้เบิ่งอีกครับ